สวัสดีครับอยู่กับผมติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ครับพี่น้องครับ เดินทางมาหอดมาถึงแล้วครับผมพระสมุทรเจดีย์นะครับผม อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับพี่น้องครับ ถึงแล้วครับพี่น้องครับ นี่ลานกว้างขวางพี่น้องครับผม คืนนี้นะครับเจอกันที่นี่นะครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ <coughs> โอ้ยไอพี่น้องไอ นี่ครับ วันนี้เจอกันแน่นอนนะครับ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ที่นี่แหละพี่น้องครับผม <coughs> นี่ครับสถานที่ตั้งเวทีนะครับพี่น้องครับ บ้านบักเงนะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ ลานบักใหญ่เลย นะครับ สวัสดีครับพระเอกหนุ่มออดดี้ครับสวัสดีครับ นี่พี่ฟิล์มนะครับ บ้านโดนแล้วบ่
สวัสดีครับพี่น้องครับว่ากันอีกแล้วนะครับกับคนที่มีสักครับตั้งแต่คนที่เราไม่ต้องเที่ยวครับ
สวัสดีครับพบกันดีแล้วครับกับช่อง ฮอตดีทวีศักดิ์ครับผม
โอ้ย
พอกันแล้วครับผมพี่น้องครับ
ห้องในเสียงเพลงมัน
โอ้จังไหนพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมนะผมพญสิทธิ์อยู่ผมพญสิทธิ์
กากหรือแม่
พญสิทธิ์ทั้งคุณสวัสดีครับ
เฮ้ยมาพี่ว่าพี่
อยู่กับช่องน้องฟิล์มรัตภูมินะครับ
พี่มาพูดสิอีก
เอ้า
คนนะ
ฟิล์มรัตพล
โอ้ย วันนี้เอาไหนเนาะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณติ๊กครับ
วันนี้เราอยู่ที่
ครับผม
พระสมุทรเจดีย์
ครับผมครับ
สมุทรปราการ
ประกาศว่าสุดยอดเลยครับคุณติ๊กสุดยอดเลยครับวันนี้มีกลุ่มปิดไหมครับคุณติ๊กครับ
ครับผม วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดครับ
เอ้าวันนี้ไม่มีได้ไงครับ
ฮะ
คุณโอ้ย
เอ้าไม่มีกลุ่มปิด
เอาทำไม
มีแต่กลุ่มเปิด
เอาแมนแล้วอันนี้เอาแมนแล้ว
มีวันนี้มี
วันนี้เราทีมงานเรามาถึงหมดทุกคันหรือยังครับเนี่ยครับนับดู คาราวานรถ
15 คันทั้งหมดอ่ะ <coughs> ยังเหลือทีมเวที
12 คันแล้วนี่
เหลือ3 คันทีมเวที3 คัน
ไอ้มาขั้นไหนนี่ครับ
ผมวันนี้ผมมารถ มินิบัส
เอาวันนี้คุณไม่ได้ขับรถเหรอครับคุณติ๊กครับ
โอ้วันนี้ผมมารถมินิบัสครับรถเวทีมันนานออกมากครับ
นายออกก็เลยคุณก็เลยมา
ครับ
นี่เลยปกติคุณขับคันไหนครับปกติครับ
โอ้ปกติผม
รถเครื่องปั่นไม่ใช่เหรอครับปกติ
อันนี้ครับนั่นนะ
เครื่องปั่น ไอ้เอาพี่ หากินง่ายพูด
ไอ้ยังไงบด
ยืนเจ๊กลอยอยู่ไหม
<coughs> ถ้าติดบ่ติดแล้วบ่เป็นส่องกูแม่พอดี กูทายให้เนาะ
ฟังเพลงเสียไม่เอา
เออ
โอ้ยมันเสียงเพลงเว้ย
เออ
ไม่ได้ยิน
ถ่ายทอดสดบ่
เรียบบ่ เอ้ยติดบ่ติดแล้วมันส่องกูจี
สวัสดีช่องลุงปิยะด้วยนะครับ
แน่นอนแต่ว่า ตอนนี้ทีมงานเขามาหอดเกือบหมดทุกวันแล้ว มีรถบัสทั้งหมดเขามีกี่คันครับรถบัสครับมีครับ3 คัน
รถบัสเรามีอยู่3คัน
3 คัน
ครับผม แต่รถทีมงานเวทีเครื่องเสียงเรามีรวมทั้งหมด15 16คันกับรถพระ
ครับผม
17คันกับรถคุณฮอตดี้ครับผม
โอ้ขันดีนะผมมันนั้นมันเป็นหาที่ของเรา
<coughs> เอาไปว่ารถหมอลำเนาะ
อันนี้คืออะไรครับรถอะไรครับพี่ครับเนี่ย
รถบัส
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหมครับ
บ่เกี่ยวนี่
พ่อค้าแม่ค้าตัวนี้
บ่นะ รถขนเงินตัวรถขนเงินตัวจัน
เนี่ย
มีรถขนเงิน
รถออกนี่
อันนี้รถใครครับรถใครครับ
โอ้
รถตุ้ยครับรถตุ้ย
รถตุ้ย
โคตรเท่อะ
ที่รับมานั่นนะ
อ้าว
ไม่มาแล้วจ้ะ
ไม่ใช่
จะเมียนไป
ผู้จัดการรถตัวนั้นน่ะ
เจ้
ผู้จัดการรถเนี่ยน่ะ
อ๋อ เบรกซีเบรกซี
โวยวาย
นี่สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้คือ
เ
เนี่ย
เจดี
ผู้มาไปใส่
เจ้าเป็น
เนี่ย
ไปนครปฐมพุ่นน่ะ
เจ้าว่ะ
มันอยู่ในคิวงานน่ะของนางเอกมิวอ่ะองค์พระนครปฐมมือเศร้าคือรถแล้วตุ้ยมันไปไสแท้ แกไปลงทางเด้อเอ๋ยมาบอกนะ
อ่า
บาดเขาขับรถเขา
โอ้ เจ้าไปองค์พระสมุทรเจดีย์นครปฐมมันปะ
ผู้ใดคิด
เจ้าไปองค์พระสมุทรเจดีย์นครปฐม
แม่น
ไม่ไหวพระ
อย่าว่ามาจากนครปฐมเลยนี่
เราไปสักการะไปสักการะสิดอก
เดี๋ยว
พี่น้องเอ้ยคอยออกมาก่อนบัว
มันขึ้นออกมาตั้งแต่ตี 2 ครึ่ง
น้ำหลังบัว
เออ
นครปฐมบอกว่าสมุทรปราการ
ให้ไปแคบออกของนางเอกมิวมาก
เออ
เกี่ยวรักเกี่ยวรักเกี่ยวรักมา
ธรรมดาละธรรมดาแล้ว
โอ้ย
ไม่น้ำมันเปลืองน้ำมันแค่นิดเดียว
จิ๊บจิ๊บจิ๊บพุ่นพุ่นพุ่นครับมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วพุ่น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 
จอดเส้นเดินทางมา
ทีมงานเวทีมาแล้วเวทีมาแล้ว
มันไปถือบ่แกไปคิดงานเด้อแล้วก็เสยแหมแล้วก็ว่านั่นแล้วก็นั่งรถไปเสยแล้วก็รับมันเอาเข้ากับ ลงนครปฐมแล้ว
นี่ ลังหลายๆมาแล้วเด้
ไปครับมาบอกไม่เก็บไฟเพราะผมเจดีก็บอก
อืม
อันนี้พระสมุทรเจดีย์ได้
พระปฐมเจดีย์ไม่ใช่พระสมุทรเจดีย์
ทีมเนี่ยเจ้านับเจ้านับขาดอีก3คันเดินบ่แล้วขาดอีก3คันบ่
ครบแล้วมั้งครับ
15เนี่ยครบแล้ว15คัน
แล้วครับครบแล้วครับมาครบหมดทุกคันแล้ว
15 15นี่คันที่14
ไป หมายถึงเพิ่น
13 14 15นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครบแล้วมาแล้ว
ครบแล้วครับครบแล้ว เนี่ยปกติผมจะโอ้ อย่ามาล่องข่อยแม่โอ้โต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 
เจ้าต้องไปจอดทางผมผมจะห่ม
เออ
มารถที่ไหลเนี่ย
ว้าย15คัน
ตอนนั้นแล้วก็ช่วงเอาจะพูดดีแท้
<coughs> ว่าแล้วเนาะ ธรรมดาที่ไหน
โอ้ยเพ่งกระไดเนาะ
เอ้ยมึง
ตายแล้ว
โอ้ย
เบิดเลยเบิดเลย
นับนี่คันที่13นี่
นี่ว่ะ13
13 14
เขามานับรถดิ
เออ
15
15 15
ข้างนอกเลย
อันนั้นเวทีรถอันนั้นอันนี้มันเป็นรถส่วนงานเขาเด้อันนี้เป็นรถเหมา
ท่าไหน
อันนี้เป็นรถร่วมรถร่วม
อันนี้รถร่วม
รถร่วม2คัน นี่รถมาแล้วนี่เวทีลำเพลินโชว์ นี่คือหนังล้านนี่รถหนังล้านคอยชี้คันนี้แหละ
หนังล้าน
นี่แหละรถประจำคอยเสียพาคอยยี่นั่น นี่แหละ <coughs>
เก็บกดเนาะ
พระสมุทรเจดีย์ เกิดอะไรขึ้น เอามาจากคุณทางไหนนี่ ไม่ยังอีก โอ้เพิ่นหาหมองนอนแล้วเว้ย <coughs> เขาก็สิบ่ได้นอนอยู่เดือนนี่บ่ฮึ ยัง
เฮ้ยเฮ้ย จุดถูกไปจุดถูกไป
นี่ครับผม นี่อาจารย์สิงห์ครับ นี่ นี่
พระเจ้านี่ละว่าสิพากันมาจอดนี้ที่เนี่ย
แม่
บ่ได้มันบ่ได้ก็เลยพากัน
อุ้ย
ในเมื่อเขาจะวางแต่ก็บ่อยู่ก็เลยพากัน
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้นะครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเจอคลิปหน้าเจอกันไหมครับพี่น้องครับ
คลิปเดียวตัว
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำหรับนี้ครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ผู้ใดเบื้องคลิปนี้นะครับขอให้เราลำรวยๆครับถูกหวยรางวัลที่1นะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ